ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา เรียกว่ามีหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ แสดงอารมณ์ที่หลากหลายแตกต่างกันไป ทั้งเศร้า สะเทือนใจ หดหู่ เวทนา รวมไปถึงโมโหและโกรธแค้นในเวลาเดียวกัน หลังฝ่ายทหารกัมพูชาได้ใช้จรวด BM-21 โจมตีร้านสะดวกซื้อ ภายในปั๊มน้ำมันที่บ้านผือ ตำบลหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตมากถึง 8 ราย ในจำนวนนี้เป็นนักเรียน 2 ราย และได้รับบาดเจ็บอีก 14 คน ท่ามกลางการประณามการกระทำอันไร้ซึ่งมนุษยธรรมของเขมรจากชาวโลก ซึ่งวันนี้ก็ได้มีประชาชนทยอยเดินทางมาวางดอกไม้ แสดงความอาลัยแด่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวนมาก อย่างไรก็ตามล่าสุด นายเสร จันทระ ประธานกุนขแมร์นานาชาติ และรองประธานสหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ ได้ออกมาโจมตีฝั่งไทยว่า เป็นคนสร้างสถานการณ์ด้วยการโจมตีร้านสะดวกซื้อเอง อย่ามาโทษกัมพูชาว่าเป็นคนทำเรื่องแบบนี้ โดยเขาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กของตนเอง ระบุข้อความว่า ชาวไทยกล้าที่จะโจมตีเซเว่นอีเลฟเว่นของตัวเอง ทำให้ประชาชนตัวเองต้องเสียชีวิต เพื่อโยนความผิดที่ชาวกัมพูชา ชาวสยามเสื่อมทรามมาก จนไม่สามารถพัฒนาตนเองได้